Hi welcome to นาบานหลวง Peer Center นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่ศูนย์ Peer Center อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับ วันนี้เจอกับครูหนุ่มเหมือนเดิมนะครับ Teacher ยี่สิบสี่ เจ็ด นะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของอาชื่อประเทศในสมาชิกอาเซียนนะครับ เราวันนี้ in trend สักนิดหนึ่งนะครับ เราจะเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างอัปเดตนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบ ประเทศด้วยกันนะฮะ แล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีชื่อในเชิงภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับแม่นักเรียนครับ แต่ว่ามันมีอยู่หนึ่งประเทศนะสิฮะที่มีชื่อในภาษาอังกฤษไม่ตรงกับชื่อภาษาไทยที่เราเรียกอ่าอันนี้นักเรียนบางคนพอทราบแล้วว่าเป็นประเทศอะไรใช่ไหมครับ ขออนุญาตคุณหนุ่มนะฮะหยิบธงประเทศนั้นขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับอ่า นี่ครับพลึบอ่านี่คือประเทศอะไรครับ กัมพูชาใช่ไหมฮะนี่คือประเทศกัมพูชาในอดีตนะครับ เราอาจจะรู้จักชื่อประเทศนี้เนี่ยหลากหลายชื่อด้วยกันนะครับ แต่เอาเป็นว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเรียกประเทศนี้ว่าประเทศกัมพูชาใช่ไหมฮะแต่นักเรียนไทยหรือว่าคนไทยเราสิฮะมักสับสนนะฮะเพราะว่าอะไรครับ อันนี้ก็ไทยแลนด์นะครับไม่มีปัญหาครับ อันนี้ก็เวียดนามนะครับ อันนี้ก็อะไรครับบรูไนอันนี้ก็อะไรครับอินโดนีเซีย ต่อไปครับนักเรียนครับ อันนี้ก็เมียนมานะครับ ต่อไปครับ ประเทศต่อไปนี่คืออะไรครับ อันนี้อ่าสิงคโปร์ไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะประเทศต่อไปครับ อันนี้ครับ มาเลเซียไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะต่อไปครับประเทศนี้ครับ อ่าอันนี้คือลาวส์นะครับ อย่าลืมเติม S ข้างหลังด้วยนะครับ L A O S ก็คือลาวส์นะครับขออนุญาตนะครับ ประเทศต่อไปครับ อันนี้คือประเทศอะไรครับ ฟิลิปปินส์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยชื่อในภาษา อยู่แล้ว แต่ประเทศนี้นะครับที่อยู่ในมือครูหนุ่มเนี่ยนะฮะ เราจะไม่ได้ออกเสียงว่ากัมพูชาหรือกัมพูชากัมพูชาไม่ใช่นะฮะชื่อในภาษาไทยนั่นคือกัมพูชา แต่ชื่อในภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะเขาเรียกกันว่า Cambodia นะครับ ออกเสียงอีกครั้งครับ Cambodia สามพยางค์ครับลูก Cambodia สะกดแบบนี้ครับ C A M B O D I A Cambodia นะครับ ไม่ใช่ Cambodia นะฮะ Cambodia ชื่อในภาษาอังกฤษ Cambodia แต่ เราเรียกกันว่าประเทศกัมพูชา ซึ่งในภาษาอังกฤษและภาษาไทยแตกต่างกันนะครับ แต่ประเทศอื่นเนี่ยชื่อในภาษาไทยที่เราเรียกหรือรู้จัก หรือชื่อในภาษาอังกฤษก็ส่วนใหญ่จะตรงกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับประเทศกัมพูชา ภาษาอังกฤษคือ Cambodia นะครับ อย่าลืมฝึกด้วยนะครับลูกนะนะครับ อย่าลืมครับ practice make perfect สำหรับวันนี้ครูหนุ่ม Teacher ยี่สิบสี่ เจ็ด คงจะทิ้งท้ายเอาไว้ตรงนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า See you later bye bye.